สวัสดีครับ วันนี้ ตั้งใจว่าจะ ตัดมะสัง ต้นที่วันก่อนที่ลองตอนให้ดูนะครับ รากเขาออกแล้ว แต่ว่าคิดว่าคงไม่ดีเท่าไหร่ ตอนช่วงหน้าฝนนะฮะผมลองตอนไว้ต้นเดียว แต่ก็เห็นรากเขาออกอยู่ทั้งสองฝั่งนะฮะ เดี๋ยวจะตัดแล้วก็ ลอง แกะตุ้มแล้วก็เขี่ยดูว่า ตรงโคนตรงรอยควันว่าจะ มีรากเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวไว้ติดตามครับ ครับนี่หลังจากที่ดึงต้นเข้ามา ทีแรกว่าจะตัดรากนะครับ นึกว่าจะตัดรากแก้วแต่ว่า ดึงต้นเข้ามาก็หลุดออกมาแบบนี้เลย เพราะว่ารากเขาที่อยู่ในกระถาง มันนิดเดียว ก็ นี่ฮะตุ้มตอนโดยรวมมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะแกะ ตุ้มตอนออกนะครับ ครับ หลังจากที่ตัดตุ้มตอนนะครับแล้วก็ผมก็ ทำการเอาสายยางฉีดแล้วก็ตัดรากในส่วนที่เป็นรากแก้วออกไปก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ได้เกือบรอบครับ <coughs> แหว่งไปช่วงนี้นิดนึง ก็สำหรับตัวนี้คิดว่าน่าจะ เอาไปชำแล้วก็ให้รากร้อยรากเขายาวแล้วก็น่าจะเอามาทำเป็นไม้เกาะหินนะฮะน่าจะเหมาะ ก็ เนี่ยครับ น่าจะ <coughs> เป็นผลจากการตอนช่วงหน้าฝนนะฮะ รากเขาออกไม่ค่อย ก็ถือว่าเกือบดีฮะ แหว่งไปเส้นหนึ่งก็จะน่าจะได้รอบเลย ได้จังหวะดีแต่ว่ามาแหว่งไปเส้นเดียว โอเคครับก็ เอามาให้ดูกันเพียงเท่านี้แล้วกันขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ